บริษัทระลึกโปรดักชั่นจำกัดเสนอ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่แสบเล็กแสบใหญ่
気分のいい司会、チャットロンさん。もう一人の気分のいい司会、チムさん。
แสบเล็กแสบใหญ่
แสบเล็กแสบใหญ่แสบพี่และแสบน้อง
ครับ
คุณยังไงก็ไม่รู้
ทำไม
แสบพี่แสบน้อง
ก็แสบพี่น้องก็คือแสบทั้งคู่
เหมือนบ้านพี่เมืองน้อง
เออ
แสบเล็กแสบใหญ่แสบครอบครัวเอาไหม
แสบ family
เออ
แสบสายเลือดแสบสปีชีส์แสบ ดี เอ็น เอ ได้หมด
พี่
ไปดูครับว่าแสบพี่น้องคู่นี้เป็นใครครับ
ดูพีอาร์
น่ารักทั้งคู่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทราวดีที่เก็บซี่กุลชื่อเล่นน้องเจนนี่ค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายและชื่อนนทิเกียงวติกุลครับ ชื่อเล่นน้องครับครับ
วันนี้พาใครมาด้วยคะ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไร
คุณแม่จิ๋มค่ะ
แล้ววันนี้มีการเตรียมตัวมายังไงกันบ้าง
ซ้อมเต้นค่ะซ้อมเต้นเลยค่ะ
แล้วซ้อมนานไหม
นานครับ
ซ้อมให้ครับ
คุณแม่ค่ะ
แม่ซ้อมเต้นเลย ร้องให้คุณแม่เต้นหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ แม่เต้นหน่อยค่ะแม่เต้นหน่อยได้ไหมคะ ไอ้ยาไอ้ยาหนูนะ ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยา
ไอ้ยาไอ้ยาขอลา ฉันต้องขอลาโอ้
มาพบกับแสบพี่น้องของเราครับเจนนี่กับน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลุงลงสวัสดีลุงเจม
สวัสดีค่ะ
คนนี้คือเจนนี่อันนี้คือน้องชายชื่อท็อป น้องชายแต่งตัวเป็นผู้หญิง
ใช่แต่ว่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคนนี้เป็นพี่ครับ
เป็นทอมกับเป็นกระเทย
อ่า
ฮะก็นี่ไงเจนนี่อ่ะ
คนนี้เป็นพี่ ไม่ใช่ครับคนนี้เป็นพี่ครับ
อ่ะ ทีมงานเขาบอกว่าคนนี้เป็นน้องน้องชายแต่แต่งเป็นผู้หญิง
ผิดครับพี่ไม่ใช่ครับเปล่าคะ
ฮะ
พี่จำผิดหรือเปล่า
และคนนี้เขาบอกว่าเป็นพี่สาวแต่แต่งตัวเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่ครับใช่ค่ะน้องคนนี้ผมตัวเล็กกว่าเขาผมตัวเล็กกับคนนี้พี่น้องค่ะใครสูงกว่ากันคะ
คนนี้สูงกว่า
ผิดครับพี่พี่เป็นอะไร
เอ้าเขาดูยังไงว่าคนนี้สูงกว่าวะฮะแต่คุณเห็นเห็นว่าอาถามคุณจี้ใครสูงกว่า
ก็นี่ไงสูงกว่า
เนี่ยสูงกว่า
เนี่ยที่เป็นน้องกับเจนนี่
ไม่ใช่คนนี้ครับ
เขาผิดอะไรหรือเปล่า
ไม่ผิดเลยครับ
เนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ยดูนะดูนะ
ก็นี่ไงชื่อเจนนี่ไงเป็นพี่อ่ะ
นี่ดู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 หัวดูหัวผมเทียบไปดู เนี่ยเนี่ยสูงกว่า เด็กหน้าตาดีทำไมฟันเหลืองวะ
ฮะเกิดวันจันทร์
เขาก็จัน
ใช่เลยครับใช่ครับเปิดวันจันทร์
ขอบใจด้วย
โอเค
จริงๆแล้วเราคือชื่อว่า
นี่
น้องท็อปครับ
น้องท็อป
น้องท็อปคนนี้ชื่อ
เจนนี่ค่ะ
เป็นพี่สาวลุงก็ล้อเล่นแหม
นั่นไง เออ ใครจะไม่รู้
แต่ว่าทำไมคนหล่อจะต้องใส่เสื้อข้างในให้มันเหงื่อแตกเล่นได้ไหม
โอ้ยไม่ไม่ร้อนเลยครับตอนนี้
ดูดูไม่ได้หล่ออะไรนะเหมือนกับไอ้ตัวโกงหนังฮ่องกงอ่ะ หน้าเหมือนตัวโกงหนังฮ่องกงเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ต้องเกาหลีแล้ว
เออ ชอบเกาหลีหรือชอบฮ่องกง
ชอบเกิน
เกาหลี ร้องเพลงพวกเกาหลีอะไรได้บ้างเปล่า
อืม ใช่
เด็กที่มารายการเราส่วนใหญ่จะร้องเพลงนี้ได้เลย ตาม
ชาลี
อะไรอ่ะ
Sorry ค่ะ
ได้เปล่าอ่ะลองดิ ลองหน่อยลองหน่อย
ร้องไม่ได้แต่เต้นได้ค่ะ
เอาลองดิ
Sorry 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 sorry
ขอ ขอเพลงโอ้ ย
คุณพี่จะแบกได้ไหมคะอ่ามาเลยมาเลยมา
Hi, Ken.
You wanna go for a ride?
Sure, Ken.
Jump in.
I'm a Barbie girl.
อ๋อ บาร์บี้บาร์บี้บาร์บี้
It's fantastic. You can brush me. Undress me everywhere.
อะไรวะ
Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
นี่ หมดแล้วนี่ใครสอนเนี่ยใครสอนเจนนี่ใครสอนลูก
เออคุณแม่ค่ะ
อ่ะคุณแม่สอนเหรอโอ้
ค่ะ
คุณแม่เคยเป็นนางแบบ
คุณดาวค่ะ
คุณแม่ที่ต้องสูตร
แม่แม่เป็นดาวซินโดรมที่มหาลัยด้วย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
เป็นดาวพยุรี อ๋อ เอาเด็กอีกคนไปไหนแล้วล่ะท็อปอ่ะ
นี่อยู่ค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้เลย
ท็อปท็อปนี่ก็เดินแบบได้ เดินแบบไงแล้วก็แบบว่าเขาเคยได้รางวัลนี้ด้วยไง
ลอง
อะไรนะ
น้อยหล่อเฟี้ยวค่ะ
หนุ่มน้อยพูดมากก็
เดินแบบธรรมดามากถ้านั่งแบบถ้านั่งแบบทำได้ไหมนั่งแบบ
เขาไม่มีประกวดหนูมาขึ้นมา
ลองดูไปตีมานั่งแบบเป็นไหม
ไอ้นั่งไอ้ทิศนั่งแบบอะไรอะไร
นั่ง
มันหาอะไร นั่งแบบอ่ะ
มันเป็น
เอาไม่ไหวก็พอไม่ต้องมาเกา
เอาเลยค่ะไป
เดินแบบไม่สอนหรอกนี่ เหมือนนีลอาร์มสตรองเดินบนดวงจันทร์อะ
นี่เดินแบบนี้
อะไรลูก
เดินให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
นี่เลยนี่ดูดูลงไปเลย
มันเหมือนไปหาเรื่องคนเลยอะ
เหมือนไปหาเรื่องคนเพราะว่าเราอะเดินเหมือนไปหาเรื่องคนแล้วแกเดินเหมือนไปหาก้อนหินมันจะมี
เออ
ได้เหมือนกัน
เดินเดินใหม่ได้เดินแบบว่าเท่ เดี๋ยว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 เจอหินแกรนิตไหม
เปลี่ยนแล้ว
เจอเจอหินแกรนิตไม่เลยอย่างนั้นอ่ะ
ให้เดินก่อนดิ
แล้วนี่อะไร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 เชยมากเลยเนี่ย
ฮะ
งานหนังติ๊กเหรอ
ยังใช้อยู่เหรอคนสมัยนี้ยังใช้อยู่เหรอ
เอาท่าใหม่
อ่าไหวไหมไหวไหม
อ่าแล้วแล้วลงมา
วินมอเตอร์ไซค์เธอดูลูกค้า หมาอย่างพวกวิน มึงเหมือนวินมอเตอร์ไซค์เธอดูลูกค้าหมาอย่างอ่ะ เออมันคืออะไร
นี่เขาคงไม่เคยนั่งหรอกวินมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาคงไม่เคยเจอไม่ใช่เขาคนคงไม่เคยเจอคนอย่างพวกเราด้วย เขาก็เลยบอกว่าเขาถามพี่สาวเขาอะไรวะ
อะไร
โอเคจะได้
อ่ะ เดี๋ยวยัง
อะไร
จะให้นั่งแบบไงอย่างที่บอกไง
นั่งแบบอะไรวะ
นั่งแล้วโพสท่าไปเปิดเพลงแล้วโพสท่าไปเลยแบบนั่งอ่ะมีไหมทำได้ทำเป็นไหม
รักสักครู่